สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะสิมาบอกวิธีเด้อค่ะเด้อ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า อันมันสลัดลูกนะ เป็นนำมันออกลูกใหม่หรืออย่างนี้ล่ะ เขาคอมเมนต์มานะ แต่เฮาบ่ได้คิดแบบนั้นเนาะ เฮาเฮ็ดมาโดน เฮาเลยรู้ไง การที่มันสลัดนะ หนึ่ง การที่มันสลัดเห็นบ่คะ เนี่ย กิ่งเนี่ยบ่มีลูกเลย มันสลัดคือเฮาบ่ได้ให้ฮอร์โมน ต่อก่อนนี่ฮอร์โมนก็บ่ฉีด ยาฆ่าแมลงก็บ่ฉีด บ่ฉีดหยัง อันปุ๋ยก็รสชาติบ่ได้เลย รสชาตินี่บ่ได้เหมือนกับตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้นี่ทุกคนชมว่าลูกรสชาติมันแซ่บ รสชาติมันกลมกล่อม รสชาติมันได้ ถึงลูกนี่ถึงสิบ่งามเกรดเอ 100% แต่มันก็รสชาตินะ เขาติดที่รสชาติ สวนเนี้ย สวนเรานะ เนี่ย เบิ่งสังเกตเด้อค่ะเด้อ อันที่มีคนมาคอมเมนต์นะว่านะ แต่ก่อนนะ มันสิเป็นแบบนี้เบิด ร่วงเบิด บ่มีสิให้ห่อเลยค่ะ แล้วก็ตัดยอด แล้วก็แต่งกิ่ง แล้วก็ตัดยอดแต่งกิ่งอยู่หั่นน่ะ เนี่ยเห็นบ่คะ สิเป็นแบบนี้เบิด นี่แหละผลการที่บ่เคยใส่ฮอร์โมนนะ แต่ก่อนนะ มันสิเป็นแบบนี้เบิด เดี๋ยวนี้รู้แล้วค่ะ ตอนนั้นนั่นที่เฮาทำคลิปไปเนาะว่ารดน้ำมากเกินไป มันก็สลัดนะ เราก็เลยมาทดลองใส่อันแคลเซียมโบรอนตัวนี้นะ สลับกับแคลเซียมขวดเล็กๆ ที่เราซื้อมาจากในนั่นแหละ ในแอปนะ แล้วคราวนี้สลับกันกับฮอร์โมนนมสด ขอบอกเลยค่ะ ได้ผลเกินคาด ได้ผลแบบดีมาก ได้ผลแบบสุดยอดอะ มันจะบ่มีแบบนี้เลยทั้งต้น ไม่มี ไม่เคยสลัดแม้แต่ลูกเดียว แล้วบ่จำเป็นต้องถามว่าเป็นหยังต้องให้ดกขนาดนั้น เอ้า เราจะได้มีทางเลือกเยอะ แล้วนี่ลูกใดที่เฮาบ่ออกก็เอาไว้ เผื่อเราจะได้ทำเป็นแช่บ๊วย นั่นแหละคือรายได้ของเรา แช่บ๊วยนะ ตลาดอะ เราทำแช่บ๊วยขายพร้อมเด้ ลูกไหนมันไม่สวยนะ ตัดเป็นแช่บ๊วยให้หมดเนี่ย นั่นแหละคือรายได้ของเรา ไม่ยากเลยทำฝรั่งนะ ก็ขอตอบนะคะ ขอตอบคอมเมนต์คนที่มาคอมเมนต์ มันเกี่ยวค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ สลัดลูกทิ้งเพื่อที่ลูกใหม่จะเกิด อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้แหละที่เขาตอบมานะ เขาเว้าถามนะ ว่าบ่เกี่ยวกับการให้น้ำ บ่เกี่ยวกันกับอันตัดยอด ยอดมันยาวออกมานะ แล้วเราบ่ได้ตัดก่อน แต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้เรารู้แล้ว ถึงเราไม่ตัด เห็นไหมคะ เราไม่ตัดมันก็ไม่ร่วง เห็นไหม เห็นตรงนี้บ่ เนี่ย อันนี้ตัด เห็นไหม ตัด อันนี้ไม่ตัด แต่แรกๆ จริงๆ อะ ทำสาวอะ มันต้องตัดค่ะ ตัดถึงห้าหกรอบว่ะ บ่จั่งซั้นมันก็สิบ่แตกกิ่ง บ่แตกกะกิ่งก้าน เนี่ย เห็นบ่ มันบ่แตกแบบนี้ค่ะ ถ้ามันบ่แตกปุ๊บ มันก็สิบ่ออกดอก มันก็จะยาวขึ้นไปเลยค่ะ เหมือนกิ่งเนี่ยนะ สิให้เบิ่งเด้อ แล้วเราจะให้ดู ถ้าไม่เชื่อนะ นี่ไง เห็นไหมคะ อันเนี้ย แรกๆไม่ตัด ปล่อยให้มันยาวนะ เห็นไหม มันไม่มี บ่มีที่ว่าจะแตกกิ่งก้านสาขา ถ้าเกิดเราตัดคู่ที่สามหรือคู่ที่สี่แบบเนี้ย แล้วมันก็จะแตกออกมาช่วงนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วมันก็จะออกดอก แล้วเราก็ต้องตัดยอดออก เพื่อที่จะให้มันออกแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ เดี๋ยว อันนี้เห็นไหม อันเนี้ย เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นบ่จ๊ะเนี่ย เนี่ย เขาตัดตรงนี้แม่นบ่ แล้วมันก็สิขึ้นมา เห็นบ่ แตก แล้วก็มีดอก มีดอก มีดอก เต็มเลยค่ะ แล้วขอใช้เป็นภาษาบ้านเฮาเนาะ บางคนเขาบอกว่า เออ เว้าปกติ อันก็เฮาก็เว้าปกติเนาะ เราก็พูดปกติแล้วอะ มันจะพูดปกติแบบไหนอีก เฮาก็บ่เข้าใจเนาะ กับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ก็แบบนี้แหละ เราทำอยู่นะ แล้วทุกคนดู ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ โอ้ เสียดาย ถ้าจะตัดก็ได้ นี่ เห็นไหมคะ อันกิ่งไง กิ่งนี้ เราตัดออกมาจากตรงนี้ เมื่อกี้ เห็นไหม ตั้งแต่แรกนะเราตัดตรงนี้ เรามาออกมาตรงนี้เห็นไหม แล้วมันก็จะออกดอกเลยเห็นไหม แล้วรอบนี้นะ มันไม่ได้ออกแบบธรรมดานะ ดู มันออกตรงนี้แล้ว แล้วมันก็มาออกตรงนี้เอง เห็นบ่ มันออกเป็นสองคู่สามคู่อะ คู่ที่ตรงยอดเป็นยังมันจะออกเต็มหมดเลย มันใช้ฮอร์โมนตัวนี้มันดีเวอร์ ดีจนแบบสุดยอดอะ แต่ลูกของเราน่ะ มันไม่ใช่ลูกเล็กๆ เด้อ อันนี้เราจะเก็บรายละเอียดไปขายด้วยไง เนี่ย เห็นไหมคะ อันไหนที่มันโดนแดด <laughs> นิดนึง มันขาดก่อนไง อันนี้มันน่าจะเป็นถุงแบบบาง บ่ดีปานใด เห็นไหมคะ ทุกคนจะต้องรู้ เรียนรู้ ต้องเข้าไปศึกษา บางเจ้าเขาก็ไม่ทำเหมือนกัน แต่ส่วนเรานะ บ่ได้เฮ็ดแบบโน้มกิ่ง เราทำแบบทำเสาไปเลยไง เราก็ทำแบบนี้ทุกรอบของเรา ไม่ร่วง ไม่ร่วงเลยค่ะ เนี่ย รอบที่แล้วก็ยังมีร่วงนะ มีแบบเป็นขวดดำๆ ร่วง ร่วงออก ร่วงออกไงลูกมันนะ แต่นี่มันไม่ร่วงเลย ไม่ร่วงเลย ขอบอกนะจ๊ะ บ่มีร่วงเลยค่ะ แล้วยอดนะ บางคนเถียงเขา ทุกคนเนาะ เถียงว่าทำเสาปุ๊บนะ โอ้ ตัดตั้งหกรอบปู้นนะ ตัดหกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ มันดกจริงๆ ทุกรอบนี้ให้น้ำ เราก็เลยทดลองเนาะ หลังจากใช้ฮอร์โมนตัวเนี้ยกับที่เราซื้อมานะ มันมีอยู่สองตัว เราไม่สามารถที่จะบอกยี่ห้อได้ ต้องทักมาส่วนตัว เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ ว่าจะสนใจเราสิซื้อแบบช่องทางใดประมาณเนี้ย เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ มันไม่ร่วงเลยรอบเนี้ย เห็นบ่จ้า เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่แหละคือลูกมัน คือลูกมันนะคะ สุดยอด เราจะโกหกทำไม คนเรานะ ลองผิดลองถูก ลองทำ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ เมื่อก่อนนั้นรดน้ำเยอะเกิน แต่ตอนนั้นเราจะใช้เป็นแบบแคลเซียมโบรอนอีกตัวนึง มันจะเป็นชีวภาพ ตัวนั้นนะ ฉีดได้ รดได้ มันก็ร่วงอยู่ดี ลูกมันนะ แต่รอบนี้ขอบอกเลยค่ะ ตัวนี้ดีสุดยอด ให้ใช้สลับกันกับฮอร์โมนนมสดเด้อค่ะเด้อ ใช้ดีมาก บ่ต้องย้านว่ามันสิร่วงนะ ยังไงคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง